สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เพราะถือว่าเป็น hot issue นะครับพูดกันทุกหน้าสื่อนะครับแล้วก็มีผลกระทบจริงๆนะครับต่อเริ่มประชาชนหลายๆท่านเริ่มได้รับความเดือดร้อนสำหรับเรื่องนี้นะครับอันนี้คือเป็น ที เอ็น เอ็น นะครับที่เปรียบเทียบอย่างที่เมื่อวานนี้ผมพูดไปนะที่ผมพูดไปใน part แรกละนะแต่ว่าวันนี้นะครับผมมาเปิดสถิติของตัวตลาดหุ้นให้ดูนิดนึงนะครับเพราะว่าโอ้โหเมื่อวานนี้วันเดียว Finance เทลงไป หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่ามันก็เริ่มผิดปกติละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ไม่เป็นไรก็หลายๆคนอาจจะมีความกังวลแล้วก็อาจจะมีการผ่อนพอร์ตลงไปก่อนเพราะอย่าลืมว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะอาจจะยังมีผลกระทบต่อนะเพราะน้ำมันเริ่มไหลแล้วมันก็ยัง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 ไหลจากภาคเหนือมากลางตอนบนแล้วก็เริ่มเข้าสู่ภาคกลางด้วยนะนะครับ เอ่อผมเปิดเร็วๆให้กับทุกท่านดูนิดนึงนะ นะครับคือในตอนปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย นะครับตอนน้ำท่วมใหญ่เนี่ย ซึ่งตอนนั้น damage มันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับพื้นที่เกษตรเนี่ยคือเกินสิบล้านไร่นะครับที่ได้รับผลกระทบจากปัจจุบันตอนนี้ประมาณสักเกือบเกือบสองล้านไร่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเซ็ตเนี่ยลงมาแรงมากนะครับในเดือนแปดและเดือนเก้าเนี่ยลงมาประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิด V-shape recovery นะครับตุลาบวกขึ้นมา หกจุดสี่ พฤศจิกากับธันวาก็บวกขึ้นมาประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับอันนี้คือสถิติของเซ็ตก่อนนะก็คือลงแรงมากแล้วก็ V-shape recovery ขึ้นมานะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ยนะครับ maximum drawdown เนี่ย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คือลงมาประมาณสองร้อยจุดสำหรับตอนน้ำท่วม นะครับซึ่ง แน่นอนครับหุ้นหลักๆที่มีการปรับตัวลงก็เป็นหุ้นใหญ่ เซ็ต ห้าสิบ ที่ตอนนั้นเนี่ยต่างชาติเขาก็เหมาเข่งเลยนะครับคือ Finance ก็โดนแบงก์ก็โดนพลังงานก็โดนนิคมอะไรเนี่ยโดนหมด นะครับก็หุ้นที่ปรับตัวลงแรงๆนะตอนนั้นเลยนะครับอีเวนต์ปตทเนี่ยก็ลบ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์สผลบนะครับสผบางคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยซ้ำแต่ตอนนั้นน่ะต่างชาติเขาเหมาเข่งเท เซ็ต ห้าสิบ ออกก่อนเลยปูนใหญ่ ไอ บี แอล แบงก์นะครับแล้วก็นิคมตัวอื่นก็ก็โดนกันเป็นส่วนใหญ่นะในในตอนนั้นนะครับผมผมผมย้อนกลับไปนะตอนนั้นก่อนนะนะครับซึ่ง เอ่ออันนี้ก็คือภาพที่ตอนที่ได้รับผลกระทบไปนะครับ เอ่อ นะครับ ส่วนตัวที่ outperform ในช่วงเวลาน้ำท่วมเนี่ยนะครับคือตรงซ้ายมือ นะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า sector ที่ outperform ก็คือ Advance ดี แท็ก นะ ดี แท็ก ตอนนั้นคือยังไม่ได้ควบรวมนะครับแล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส บี เอช นะครับชัดเจนมากว่า outperform อย่างมีนัยยะแล้วบวกขึ้นมาทีนึงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับตัวอื่นที่เราลงไปประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนั้นน่ะสองเดือนตัวละลบลงไปตัวละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ Finance Bank พลังงานเนี่ยเหมาเข่งหมด แต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับ Advance ดี แท็ก บี ดี เอ็ม เอส บี เอช เนี่ย outperform แต่หลังจากนั้นตอน V-shape recovery ขึ้นมาในช่วงเดือนตุลาเดือนพฤศจิกเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยคือ กลุ่มเดิมทุกคนมันแบ่งมาเป็นสองกลุ่มนะ กลุ่มหนึ่งเลยคือไอ้หุ้นที่มันปรับตัวลงมาแรงๆนะเนี่ยอันเนี้ยหุ้นที่ดึงตลาดลงมาแรงสามตัวสุดคือปตทคือสผและปูนใหญ่ตอนลงถูกไหม อันนี้คือตอนขึ้นปรากฏเห็นไหมครับเป๊ะ สามตัวบนในการขับเคลื่อนตลาดสูงสุดก็คือสามตัวที่ดันตลาดลงมาต่ำสุด ก็คือปตทสผปูนใหญ่ แต่อีกสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผม mark เป็นดาวไว้คือเฮ้ย ไอตัวที่มัน outperform ตอนเซ็ตลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนตลาดหุ้นขึ้นมันก็ไปต่อ ก็คือ Advance ดี แท็ก แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส ซึ่งถามผมนะตอนนี้มีโอกาสสูงที่รอบนี้จะเป็นแบบนั้นเพราะอย่างที่บอกไปคือตอนนี้คนยังประเมินสถานการณ์อยู่เพราะอย่างที่บอกไปคือสัปดาห์หน้าน้ำยังจะไหลต่อและอาจจะแรงกว่านี้ได้ไม่แน่ใจเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจบอกไม่แน่ใจ คือคนก็เลยยังรู้สึกว่าเฮ้ยขายก่อนแล้วเดี๋ยวรอดูผลประเมินประเมินผลกระทบไปก่อน และประจวบเหมาะกับปัจจุบันตอนนี้ earning มันดัน support ในช่วงไตรมาสสามและไตรมาสสี่ นั่นก็คือ ไอ ซี ที ที่ดีกว่าที่คาดการไว้ก็จะดีขึ้นอีก อ่าพยาโรงพยาบาลก็ที่บอกว่าเฮ้ยแย่ปรากฏดีอยู่ที่คาดไว้และ สี่ คิว ก็มีปริมาณฝนเข้ามาก็ดูเหมือนกลุ่มโรงพยาบาลก็มีโอกาสในการไปต่ออีก เออเพราะฉะนั้นมันอาจจะลิงก์กับสถิติได้ในรอบนี้นะ ผมบอกก่อนว่าอาจจะลิงก์กับสถิติได้ในรอบนี้ นะครับนั่นก็คือผลกระทบ ของตัวน้ำท่วมเนี่ย อาจจะทำให้ sector นี้ outperform ในช่วงขาลงและมีโอกาสที่จะ outperform ในช่วงขาขึ้นก็เป็นไปได้ นะครับสองขาเลย นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับในฝั่งของตัวกลุ่ม Finance ก็เปิดภาพให้ดูว่าที่เมื่อวานนี้มันลงมา หกเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะครับผมมาดูตัวน้ำท่วมให้ดู นะครับผมมากดตอนน้ำท่วมให้ดูนะครับ ใครอยากได้ Presentation ฉบับนี้นะครับผมส่งให้ Marketing เราไปแล้วเช้าวันนี้นะนะครับเพิ่งอัปเดตส่งไปเมื่อกี้ตอน เก้าโมงครึ่ง นะครับแต่ผมขอส่งเฉพาะฝั่งของ Marketing ของกสิกรเนาะนะผมส่งเข้าไปในกลุ่มแล้วนะครับกลุ่ม อี เอ็ม ใหญ่นะเผื่อถ้าใครเป็นลูกค้าของกสิกรเนี่ยอยากได้ฉบับนี้นะครับเผื่อบางใครอาจจะศึกษาต่อหรือเอาไปซูมต่อได้เนี่ยก็ขอจาก Marketing ของท่านได้นะครับผมเพิ่งส่งไปเมื่อกี้ เก้าโมงครึ่ง นะครับ แต่นี่กำลังจะบอกว่า คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นปีน้ำท่วมปกติ อย่างเช่นปี สองสาม ปี สองสี่ เนี่ยจริงๆกลุ่ม Finance เนี่ยไม่ค่อยรับผลกระทบ แต่ถ้าตอนน้ำท่วมใหญ่ ที่มันทำลายพื้นที่เกษตร สิบเอ็ด ล้านไร่ ตอนนี้ สอง ล้านไร่แล้ว เฮ้ย แต่ตอนนั้นเนี่ย ตอนที่เซ็ตมันดอดาวลงมาเนี่ย กลุ่ม Finance เนี่ย maximum drawdown เนี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อวานนี้ลงไปหกละ แต่ผมไม่ได้บอกว่าจะลงต่อ เพราะอย่างที่ผมบอกไปคือ ตอนนี้มัน สอง ล้านไร่กับ สิบเอ็ด ล้านไร่ มันห่างกันเยอะมากนะ สมมุติคุณคิดง่ายๆอย่างนี้ อ่ะ ผม ผมเอาตัวเลขนะ สมมุติ สมมุติก่อนว่ามันจบที่ สอง ล้านไร่ แล้วตอนนั้น สิบเอ็ด ล้านไร่อะนะครับ มันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติมันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมนะครับ ถ้าคิดตรงๆ ณ ตอนนั้น maximum drawdown ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับเมื่อวานแล้วถูกไหม อันนี้บอกก่อน มันไม่ควรจะคิดอย่างนี้ แต่ตอนนี้ด้วยความที่ว่ามันยังประเมินอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เราเลยประเมินจากจำนวน แต่ต้องบอกก่อน ผมอย่างที่ผมพูดไปคือมันไม่ควรจะทำแบบนี้นะ แต่ก็คืออ่ะ ตอนนั้นมันก็เท่าไหร่ สิบเอ็ด ล้านไร่ ตอนนี้ สอง ล้านไร่ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไอตอนนั้นลง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บน ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็นี่แหละครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ชวนคิด ผมชวนคิดนะ ผมชวนคิด ก็คิดว่ามันน่าจะลงมาเยอะ และอีกประเด็นหนึ่งที่คนไม่ได้พูดถึงนะครับ นั่นก็คือไอตอนปี สองพันสิบเอ็ด น้ำท่วมใหญ่ ปี ห้าสี่ สุดท้ายแล้วจบด้วยการที่เศรษฐกิจพัง ก็ต้องลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยครับ ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ จาก สามจุดห้า ลงมาเหลือ สาม ก็คือลดไป ห้าสิบ basis point นะครับ ก็ลดดอกเบี้ย ห้าสิบ point ซึ่งถามเรานะตอนนี้ ตอนนี้เราจะมีการประชุมกนง.ในเดือนธันวา สิ่งที่ผมเห็นเร็วๆนะตอนนี้ผมกด โอ ไอ เอส spread ของทอนะครับ ทอแบบทอ ทอ ไอ้ทอที่ผมหมายถึงนี่ไม่ใช่ทอแบบไอ้ ไอ้ทอไอรอนแมน ไอ้ ไอ้ ไอ้เทพเจ้าสายฟ้านะ แต่หมายถึงตัวดู Fed Curve ไอ้ตัวดู Rate Curve อะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าไอ้ สองสาม เดือนมันก็ยังอยู่ หนึ่งจุดสี่ ปลายๆอยู่ ความหมายคือมันก็ยังเกียร์ไปในทางที่ว่าดอกเบี้ยยังไม่ลง แต่สมมุติ หนึ่งสอง สัปดาห์ข้างหน้า เฮ้ย มันเศรษฐกิจมันแย่แล้วแหละ เอ้ย มันน้ำท่วมหลัก มัน มันโดนผลกระทบ อาจจะ ผม ผมใช้คำนี้ก่อน ผมยังพูดว่ามันอาจจะเร็วจนเกินไป แต่ว่าถ้าสมมติมันกระทบจริงๆเนี่ย มันอาจจะส่งผลให้ดอกเบี้ยธันวาอาจจะ surprise cut ก็ได้ เพราะตอนนี้ดูจาก curve แล้วเหมือนยังจะไม่ลง แต่ถ้ามันลงล่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ว่ามันจะมีผลกระทบนะครับ